เอาครับผม สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมเนาะสวัสดี อ่าทางช่อง YouTube แล้วก็ ทุกช่องครับผมมหาเฮงพาม่วนมหาเฮงมวลซืน บ่าวอีสานพาเฮงแล้วก็เจี๊ยบหนึ่งหกขาครับ แล้วก็พี่น้องแฟนเพจเก้าเก้าบ่าวอีสานแล้วก็ แฟนเพจ สายเจี๊ยบครับผมเนาะ เอาวันนี้ แอดมิน สิมีแนวทางมาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ มีแนวทาง ของทางช่องมาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องก็คือ เลขความฝันของ แอดมินครับผมเนาะ เอางวดที่ผ่านมา ก็ถือว่า บ่ได้ลงให้ เต็มพี่น้องเพราะว่าลงให้โตเน้นๆเท่านั้น ตัวเน้นๆเท่านั้น ฟังต่อ เนาะมาฟังกันต่อครับผมเนาะ สำหรับงวดนี้ งวดที่ผ่านมาแอดมินจะเล่าความ เท่าขึ้นให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่ง เนาะปัจจุบัน เรียกว่าเขาจะว่าอีกแล้วพี่น้อง แอดมินฝัน งวดที่ผ่านมาเนาะไปฟันหาสองหลายพี่น้อง ฝัน ว่าเสี้ยนขาดปัดเพิ่นตาย ไปนำเอาแต่หาสองสองหาหลายขนาด เนาะแต่ว่าเลขไปออกตัวใดพี่น้อง เลขไปออกหนึ่งสองพี่น้อง เป็นวันเกิดเพิ่นซ้ำ ก็เลยบ่โฟโฟกัสตัวนั้นพี่น้องเพราะว่า เชื่อมัน ในเลขหาสองหลาย เนาะแต่ว่าเลขไปออกวันเกิดเพิ่นวันที่ หนึ่งสองพี่น้อง เสียดายหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไหม งวดนี้แอดมินฝันต่องวดแล้ว เด้อพี่น้องเด้อฝันต่องวดแล้ว นะ แต่ว่าเพิ่งจะมาเล่าให้ฟัง ยัน จำบ่ได้ เอาโค้งกลางๆนี่แหละจักน้อยนี่แหละเพราะว่า อ่า มาฟังผู้ใดเอ่อที่ติดตามแนวทางของทางช่องอยู่ ก็มาฟังดูพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือฝัน ของแอดมินส่วนตัวครับผมเนาะ อ่างวดที่ผ่านมาคือเราแหละพี่น้องเนาะฝันว่าเสียดขาปัดเพิ่นตาย อายุเพิ่นห้าสิบสองปี แต่ว่าบ่ได้ลงวันเกิดให้เพิ่น เนาะ อ่า หนึ่งสองสองหนึ่งพี่น้อง ถือว่าใกล้เคียงอยู่เด้ เอาวันนี้ฝันต่องวดเลยพี่น้องเด้อมาฟังนำกันใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องครับ เนาะเอางวดนี้แอดมินฝันเกี่ยวคนคนหนึ่ง ตั้งแต่ตอนงวดครับ สำหรับงวดนี้ สิไล่ให้หมด สิบ่เหลือจักตัวเลยพี่น้อง เนาะจะไล่ให้เลย สำหรับแนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่งตุลาครับ เนาะ ก็ฝันเกี่ยวบุคคลคนหนึ่งพี่น้องไปสืบเสาะเลาะหามาเมื่อแล้ว อ่า เนาะก็ได้ความว่าจังซี่แหละฝันว่าเพิ่นบวชพี่น้อง ฝันเห็นเพิ่นบวชเพิ่นบวชธรรมดาเด้ คลุมผ้าเหลืองเลย บวชอยู่ในวัดเลยแหละ เนาะ ฝันสั้นๆนี่เด้ อ่า คือจังว่าหันกับฝันว่าเพิ่นตาย แค่แค่นั้นงวดนี้ฝันเห็นเพิ่นบวช อ่าเกี่ยวบุคคลอื่นเพิ่นบวช คลุมผ้าเหลือง อ่าเคยฝันจังซี่พี่น้องปีนั้นคือกันลักษณะเดียวกัน เลขออกอีหลี ตอนเลขออกเป็นเลขออกพศเกิดเพิ่น อ่า เนาะ งวดนั้น แต่ฝันเห็นคนตายเลขสิออกอายุแต่ว่างวดที่ผ่านมา ฟันหาสองไปออกหนึ่งสองพี่น้องไปออกวันเกิด เอางวดนี้ฝันว่าเพิ่นบวช อ่าแอดมินไปหาข้อมูลมาหมดแล้ว เด้อพี่น้องเด้อ อ่า เป็นส่วนตัวของทางช่องครับฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าพิจารณาเบิ่ง อ่า แอดมิน ไปสอบถามมาแล้ว เนาะ ก็จะมีตัวเลขเลยเพราะว่าฝันเกี่ยวกับว่าเพิ่นบวชแค่นั้นแหละพี่น้อง อ่าห่มผ้าเหลืองแลนอยู่ในวัดย่างอยู่ในวัด ก็ถือว่าแค่นั้นแหละฝันเกี่ยวเพิ่น เนาะก็มีรายละเอียดหลายเติบอยู่แต่ว่า มันจำบ่ได้แล้วพี่น้อง แต่ว่ารายละเอียดที่สิจำนี่ก็คือ เป็นเกี่ยวกับ รหัสของเพิ่น รหัสโชครหัสทรัพย์ของเพิ่นเนาะพี่น้องเด้อ เนาะ ก็ เอาเบื้องต้นก่อนเลย ก่อนอื่นก็คือ อายุเพิ่นพี่น้อง อายุเพิ่นครับผมอายุ สี่สิบเจ็ดปี อ่า เอาให้พลาดบ่ให้พลาดเลยงวดนี้ อายุสี่สิบเจ็ดปีอ่า แอดมินไปสืบสามมาแล้ว อ่า สี่สิบเจ็ดปี เนาะว่าหัน บ่เอาลงหมดซื่อๆออกซ้ำพี่น้อง งวดนี้อายุของเพิ่นสี่สิบเจ็ดปีเพราะว่าแอดมินเคยมีคนฝันจังซั่นล่ะมาเล่าสู่ฟังแล้วก็แอดมินฝันเกี่ยวเขาเจ้าคือเราเห็นเขาเจ้าบวช โทรไปหาเขาเจ้า มันออกอีหลีเกี่ยวกับ วันเดือนปีเกิดของเขาเจ้าพี่น้อง แต่วันนี้ก็ฝันจังซี่แหละ อ่า แอดมินโทรไปถามอายุเพิ่นสี่สิบเจ็ดปีพี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่ง สี่สิบเจ็ดปี เนาะพี่น้อง แล้วก็พศเกิดบาดนี้ อ่าพศเกิด ที่แรกก็คืออายุสี่สิบเจ็ดปีเด้อพี่น้องเด้อเอา แล้วก็จะเอา เดือน เอามาหมดเลย เอามาหมดทุกตัว อ่าที่แรกเป็นอายุแล้วก็จะจะเป็นเดือนเกิดพี่น้อง อ่าเอาไปพิจารณาเบิ่ง เดือนเกิด แล้วก็ วันเกิดพร้อม เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปพิจารณาเบิ่ง มีไปสืบถามมาพอแห้งแล้ว มั่นใจเลยสำหรับเลขชุดนี้ เนาะ แล้วก็พ่อสอพร้อมเลย เด้อพี่น้องเด้อ อ่า เอา เงาเหยียดเลยพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง สำหรับเด็กตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน เนาะจะมีอายุของเพิ่น อ่าแล้วก็ วันเกิด อ่าเดือนนี่สิล่ะพี่น้องเนาะสืบสามาพอแห้งแล้วสิบ่ให้หลุดคือจังหันฝันเกี่ยวกับเสี้ยนเพิ่น อ่าอยู่ข้างหลังนี้บ่พี่น้อง เอ่อเสี้ยนขาดปัดอายุห้าสิบสองแต่ว่าไปออกวันเกิดเพิ่น อ่าเพิ่นบอกให้ฟังอยู่แต่ว่าบ่บ่ลงช่องพี่น้องเพิ่นออกอีหลีเลข อ่าหนึ่งสองสองหนึ่งน่ะพี่น้อง เนาะเอางวดนี้ฝันเกี่ยวบุคคลอีกผู้หนึงอีกแล้ว บ่ได้ว่าฝันว่าเพิ่นตายฝันว่าเพิ่นบวชบาดนี้พี่น้อง อ่าห่มผ้าเหลือง ก็เลยว่ามีแท้งวดนี้ เอามาให้หมดเลย เอาไปพิจารณาเบิ่งเลย เนาะ อ่า แอดมินก็คิดว่าก็ ไม่มาสองตัวก็มาสามตัวแน่นอนแต่ว่าส่วนตัวแอดมินแอดมินมักสุดๆเลยพี่น้องเพราะว่าเคยฝันจังซี่แล้วเคยได้เงินพร้อม เนาะ เคยได้ตังค์ด้วยแอดมินจะตัดให้ อ่า ก็คือ ถ้ามางบน้อย เม็ดเดียวเนาะ อืม อ่า ก็คือประมาณนี้ เด้อพี่น้องเด้อ อาจจะ หกแม่จักหน่อยแต่ว่าก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีหมานนำกันเนาะคราวนี้แอดมินอยู่สวนนะพี่น้องเด้อมาติดตาม แนวทางให้แต่ว่าก็ได้ถ่ายคลิปอ่าของส่วนตัวของทางช่อง เนาะ เอาขึ้นกระดานทันที อ่า มักนำบ่พี่น้อง อ่า มีบ่ มีตัวมักบ่
เอาสิบเก้าไหม
เฮ้อ
สิบเก้าไหม
เอามันคือกันเนี่ย
ยังว่า ยังว่าเศร้าอีเด้ว่าเขาเกียร์หนึ่งอยู่
หืม
เขาเกียร์หนึ่งเนี่ยก็ต้องเรียนกันทีเดียว
เอาพี่น้องเอ้ย
มันฟีนว่ามันฟีมันมันศูนย์บ่ศูนย์หนึ่ง
อ่าอยู่กับเสี้ยนขาดปัดนี่ดิพี่น้องเออแต่ว่า
เขาเกียร์หนึ่งยังไปได้เห็นว่าหันลมหันเขาเกียร์ตามมันจะลมตามตามกระดำขึ้นหลังบ่
โอ้ปริศนาเพิ่น มาตรงกันตีอยู่นี่
เกียร์หนึ่งเนาะเก้าที่เล็กกันนะ
โอ้เสี้ยนขาดปัดกันมากน้ำพี่น้องพี่เก้าสิบเอ็ดว่าซั่นเด้
เก้าที่หนึ่งนะ สิบเก้าที่เล็กแล้วเขาเกียร์หนึ่ง
สิบเก้าเก้าสิบเอ็ดว่าซั่น
งวดที่แล้วลืมมาลืมวันเกิดเพิ่นเพิ่น Happy Birthday
Happy Birthday เพิ่นวันที่ยี่สิบเอ็ดพี่น้อง
แกพามาแปดหนึ่งสองเสียดายป่ะ
เออ
เราก็คาดว่าถึงกันว่ามันสิออกกัน
แต่ว่ามันท่านสิตัว
เออ
มีดบางกับไปทางไหน
เอาไปพิจารณาดูพี่น้องอันนี้คือส่วนตัวของแอดมินฝันจังซี่แหละ
เที่ยว
ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเด้อสามตัวเอามาให้หมดเลยพี่น้องคือสิบ่มีหลุดออกจากโผนี่ดอกบาดนี่อ่าเอามาให้หมดแล้ว
บางนึงลืมยกวันเกิดเพิ่นเนาะบางนึงเนาะ
อ่าสามตัวก็ได้แล้ว
โอ้
อ่า อ่า
บางนึงลืมยกวันเกิดเรา
เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสี่ตัวก็ อ่านี่แหละ อย่าลืมตัดเอา
ตัวมันบ่มาให้
ที่แน่ๆก็ อ่า เคยฝันแบบนี้เคยออกจริงๆครับผมก็คือหนึ่งเก้า เด้อพี่น้องเด้อ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมเนาะ เอาอย่าลืมเด้อพี่น้องลงให้แล้วอย่าลืมเด็ดขาด อ่าอย่าลืมเดี๋ยวจะว่าไม่เห็น เนาะอ่าไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ อ่า ตัวแดงๆนี่สำคัญ เนาะ <laughs> สำคัญเลยทีเดียว เอาโศกๆมันๆลำๆเรื่อยๆพี่น้อง อ่าครับผมโศกๆมันๆนะครับ